แม่หนูไม่ได้มีชู้ช่วยด้วย
บุญน้อย เร็ว
บุญน้อย
หยุดนะ
มานี่ลูก
เส
ไม่ฟังแม่
ียงเจ้าโจแจอะไร กันแน่น้อยนา
พี่
นางบุญน้อย มาลอยหน้า ทางวาสนา ใจเนา
ทำไมไม่ฟังแม่
ไอ้ลูกชู มึงอย่ามาโชว์ใส่เลือดกุบโอ ไม่เอา เจ้าทำอะไรกันเนี่ย
น้ำตาตก ออกเอ่ยได้ฟัง ผัว เอ่ยนึกเอ่ย
ตอเหล
กอดลูกประคอง นั่งร้องไห้ เมื่อฟังปลาใส ใจเศร้า
น้ำตาหยาด ไหล หยด มันแสนรันทด ใจเท พ่อด่าแม่ หมดความหมาย ใหญ่ใจร้าย จริงเล่า พ่อด่าลูกชั่ว หลายชาย น้ำตา ลูกไหล ร่วงมา
เร็วนัก
ไม่
สะใจ
โอ้
เด็กเลว
เข้มแข็งไว้นะลูก
เกิดเรื่องอะไรขึ้นน้อยหน่า
คุณพี่ ขอความเป็นธรรมให้นายด่าด้วยนะคะ นายด่าได้ข่าวว่าวาสนาไม่สบายตั้งใจพาลูกซื้อหยกซื้อยาไปให้ แต่อีวาสนาน่ะสิคะ พอมันเห็นหน้าน้องกับลูก มันสั่งสอนให้ลูกมันต่อว่าน้องไม่พอมันยังยุแยงให้ลูกมันถือมีดถือไม้ไล่ฆ่าน้องมาด้วยค่ะ ทำกับแม่พระแบบนี้ได้ยังไง
บุญน้อย ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ สิ่งที่น้อยนาพูด กับสิ่งที่ฉันเห็น ฉันคงไม่ต้องถามเธอ ว่ามันจริงหรือไม่ เป็นเด็กเป็นเล็ก หยิบมีดฉวยไม้ที่จะฟันฆ่ากัน มันดีตรงไหนเนี่ย แล้วเธอ ทำไมไม่สั่งสอนลูกเธอบ้าง อ๋อ คงจะสั่งสอนใครไม่ได้สินะ เพราะว่าตัวเธอมันก็ไม่ได้ดี ไปซะ ไปกันให้หมด อย่าอยู่ให้ขวางหูขวางตากูไป
ลูก อย่าทำแบบนี้เลย
มึงสองคนแม่ลูกยังไปไหนไม่ได้ คุณพี่ นี่มันอะไรกันนะคะ วันนี้บุญน้อยที่อาจถือมีดถือไม้ไล่ฆ่าฉันมา อีกหน่อยอนาคตข้างหน้ามันจะไม่ฟันหัวคุณพี่ได้ยังไง คุณพี่ต้องสั่งสอนมันนะคะ คุณพี่ต้องตี คุณพี่ต้องเคี่ยนมันนะคะ
หยุด ได้ ฉันจะลงโทษมันให้เธอดู
ค่ะ
เพราะฉันก็ไม่ได้รักมันเท่าไหร่
ค่ะ
อยู่เฉยๆ
ค่ะ
ไอ้เติ้ล
หายหัวไปไหนของมันวะไอ้เติ้ล
ไอ้เติ้ลครับท่านผู้ชม
ไอ้เติ้ลมึงอยู่ไหนวะ
20 ปีผ่านไปสำหรับไอ้เติ้ลครับ
มึงมาหากูนี่
เสียงอะไร มึงไหวไหมเนี่ย โอ้ย เอา กูว่าไม่ได้กินดีหรอกวันเนี้ย เอ้า โอ้ย แน่ โอ้ยกูเหนื่อยแทนมึง แค่นั้นก็จบ มึงหนักมากเลยนะ
มึงแก่มากนะ
ครับคุณผู้ชายครับ
เดินเคี้ยวลิ้นตัวเองเหรอ
น้ำที่สั่งตั้งแต่ตอนเช้า ได้แล้วครับ
กูสั่งตั้งแต่เช้า
กูสั่งตั้งแต่
ครับ
มึงเพิ่งเอามาตอนนี้เหรอ
ยิ่งแก่ยิ่งตูดรีบนะมึง
หาน้ำไม่เจอครับ
เอาน้ำมาให้กูกิน
ครับผม
มีใคร มาอีกแล้ว โอ้ย จะถึงไหมเอา
โอ้ยไอ้เติ้ล หกหมดแล้วเนี่ย
เอ้าแก้วรั่วครับ
มึงสั่นขนาดนั้นไง นี่ มึงรู้ไหมมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมึงมัวแต่ช้าไง
เกิดเรื่องอะไรขึ้นครับ
เขาไล่ฆ่ากันมึงไม่เห็นหรือไง
ไม่เห็นครับหลับ
แล้วบัดเนี้ยกูจะลงโทษมันอีบุญน้อยเนี่ย มึงไปเอาไม้มา ไม้หวาย
อะไรนะครับ
ไปเอาไม้หวายเนี่ยไม้หวายอ่ะ
หูตึงอีกแล้ว
ไม้หวายเนี่ย
อะไรหายครับ
กูให้มึงไปเอาไม้หวายกูจะตีบุญน้อย
นะครับ
เออ
ว้ายตายแล้ว
อะไร
อะไร
อะไรใครต่อยอะไรไหมครับ
โอ้
ไปเอาไม้จะตีบุญน้อย
อ๋อ อะไรนะ
ไม้หวายเนี่ยไม้หวายอ่ะ
ไม้หวาย
เออ
อ๋อได้ครับไม้หวาย ลูกนิมิตเอาไหมครับ
เฮ้ย
กูจะไม้หวายมาตีเอามาเคี่ยนอ่ะเคี่ยนอ่ะ
อ๋อ ตี
เออ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมไปหยิบให้ครับ
เลิกตี 5มั้งวันเนี้ย
เอายาวมากยาวน้อยครับ
ประมาณเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่ง
ได้ครับเดี๋ยวรีบไปเอาเลยครับ
ขยันถามซะด้วย
เมตร20ได้ไหมครับ
มีเมตร20 มึงก็ตัดออกไป 20มันจะได้เหลือเมตรหนึ่ง
ครับ ตัดออก20 เหลือเมตรหนึ่ง
เออ
เอากี่อันแล้วครับเนี่ย
เอาไม้เฮี้ยอะไรมึงก็ตีหัวพ่อมึงนี่แหละไป
ครับ
มัวแต่ถามแต่
โอ้ย
กูว่ากูช้าแล้วนะ
กูจะเคี่ยนเนี่ยเคี่ยนเคี่ยน
เอาอะไรนะ
เอาไม้มาเคี่ยน
ไหวเคยได้ครับ แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวหยิบให้ครับ
กว่ามันจะเดินถึง
โอ้ย อึบ โอ้ย โอ้ย
โอ้ยทำเหมือนเมียเลย ใครตด
ผมครับ
อีบุญน้อยหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
อิสดานนั่งตด
มาแล้วครับคุณผู้ชายครับ อ้าว ไอ้พวกนี้มึงทำข้าวทำของตกไม่เก็บกันเนี่ย ต้องให้เป็นภาระกูมาเก็บน่าอายไหมพวกมึงเนี่ย
โอ้โห
แกจะตายหาต้องมาตามเก็บตามเช็ดให้พวกมึง
เออ
หมายสันดานเสียใครทำไว้พ่อมึงตายไง
เออขอให้พ่อมึงตาย
มานี่
แก่และขี้ลืมอะ
ครับ
มานี่
ได้ครับ
เลาะเหลือเกินนะมึง
กูจะเคี่ยนบุญน้อยกูได้ไม้ไหมแล้ว
ครับ
มึงไม่จับตัวมันมา จับตัวน่ะ
จับเลยครับ จับเลย
จับเลย
ไปจับมัน
มาเนี่ยบุญน้อยมาให้จับให้ดีๆ
เดี๋ยว อุ้ยทำไมแข็งจัง
อันใหม่ครับ เปิดติ้งเลยครับ
อันนี้ดีกว่า ให้จับตัว
ให้แล้วนะ
จับตัว
เอ้าผมนึกว่าจับนม
เฮ้ย อีแก่ตัณหากลับ
ขอโทษครับขอโทษ ลืมตัว นึกว่าให้จับนมเมื่อกี้กะเดินไป
ยิ้ม
จับตัวนะครับ
จับตัวมา
บุญน้อย
ยิ้ม ยิ้มน่าละลื่น
ไม่ต้องร้องไห้นะ
เนื้อ
ตายลูกไป ค่อยๆค่อยๆ
มึงนี่เหมือนจริงๆเล่นเหมือนมาก
นี่แหละเล่นทั้งเรื่องกูรอฉากนี้ละ
เออ
ยืนดีกว่าลูกยืนดีกว่า
เห็นน้องญี่ปุ่นลืมบุรีรัมย์เลยเวน
อ่ะไปครับ
ยืน
ยืนขึ้น ยืนขึ้นลูกยืนขึ้น ยืน ยังไม่รู้นะสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองนะ ไอ้พวกนี้เขารู้กันหมดแล้ว
บอกให้ยืน
ยืนเฉยๆ
ไอ้เติ้ล
ครับ
มึงจับตัวไว้
ได้เลยครับ
ตอนกูตีเนี่ยจะได้ไม่ดิ้น
กอดอกไว้
ได้ครับ อุ้ยหลังเนียนเนียน ไม่ต้องกลัวลุงไม่ต้องกลัว
นั่งขำอย่าง
กลัวลุงนะเนี่ย
กลัว
ลุงไม่น่ากลัวหรอก
เออ
อย่าไปกลัวลุงเลย
เออ
มันเป็นเรื่องที่เราต้องเจอกันทุกคน
เออ
อันนี้อันมองมาน้องลูก
เอาดีๆ
เอาดิ
เอาโอ้ยดีแน่ละ
อีบุญน้อยอีเด็กเวน
ไม่ต้องห่วงนะลุงดีแน่ๆละ
แหม หันไปบอกก็เอาดีๆ
อันหน้านู้น ยืนสิยืนเฉยๆ ไม่ต้องกลัว
กอดอก
อะไรยังไงก็แล้วแต่นะลูกเราเป็นผู้หญิงถูกเขาตีแล้วก็ต้องทนเอานะลูกนะ
แต่ลุง
เขาตีไม่กี่ทีมันเจ็บแป๊บเดียวแหละต่อไปเดี๋ยวมันก็เพลิน ตอนตีเนี่ยเดี๋ยวลุงจะยืนให้กำลังใจข้างๆแต่ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
เออ
ร้องให้ดังๆได้ไหม มันจะเจ็บมันจะแสบมันจะซีดยังไงก็ร้องออกมาดังๆลุงรอเป็นกำลังใจอยู่นะลูกเอา
พร้อมหรือยัง
ฮะ อะไรนะ
ไม่เอา
เราเสียงดีใช้เสียงให้เป็นประโยชน์ ท่านจะตีเหรอครับ
น้อง น้องมันไม่กล้า
เอา
ไอ้ตั้น
อะไรครับ
มึงทำอะไร
ก็ถ่ายครับเผื่อไปให้หนุ่มกรรชัยดู ว่าทำร้ายลูกตัวเองนะเนี่ย
น้องญี่ปุ่นครับตามบทต้องร้องเสียงดังๆแล้วก็ ร้องเสียงดังๆและร้องเรียกชื่อพี่เติ้ลด้วยครับ
โดนตีไม่ร้องหรือยังไง เอ้า
ดีทักทีครับเดี๋ยวเมมเต็ม
บุญน้อย วันนี้เธอทำผิดฉันต้องสั่งสอนเธอเธอจะได้หลาบจำ
ไอ้หนูไม่ซีนไม่ซาอะไรเลยลูก
ก็โดนตี
กัดโดนตีลุงโดนตีมันเจ็บเลยโอ้ยอย่างเงี้ย ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวลุง
คนโดนตีนะลุง
ก็แก่ตายแล้วเนี่ย ทำให้ลุงหน่อยให้ลุงชื่นใจอุตส่าห์เลี้ยงมาตั้งแต่
อดทนนะลูก
เธอจำไว้
เด็กๆ
วันนี้ฉันต้องสั่งสอนเธอเพราะเธอทำผิดจำ
โอ๊ย
เออ
น่ารักหนูน่ารัก ทนเอาลูกทนเอา ค่อยๆทน เอาท่านครับ
ฮะ
สงสารหลานครับตีทีๆหน่อยได้ไหมครับ หลายๆที่
หลายๆที
หลายๆที่นะครับ
ตีแบบไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูดครับทุกคนเงียบนะปีพาดมึงอย่าตีกูได้ยินนะ
เออ
กูจะฟังเสียง
บุญน้อยเธอจำไว้
เอา
ฉันจะสั่งสอนเธอ
โอ้หยุดไหมนะ เอาหยุดทำไมครับคุณท่าน จะถึงฝั่งฝันอยู่แล้ว
มันเจ็บหมดแล้ว
ก็เจ็บมาดิ ตีเอาตีตีตี
พอแล้วจ้าลุงพอแล้ว
จ้า โอ้
บุญน้อยอดทนนะลูก
อดทนไว้อดทนไว้ขนาดลุงยังทนเลย
มึงทนอะไรเติ้ล
ทนยืนเนี่ยเป็นกำลังใจนะ หนูไม่ได้จริงๆใช่ไหม ไม่เป็นไรลูกเข้าใจเรายังเด็กอาจจะยังไม่ค่อยมีประสบการณ์การโดนตี เอาอย่างนี้เอาคนที่มีประสบการณ์การโดนตี
บุญน้อยมานี่ลูก
ไอ้หนูชุดแดง อะไรฮะ อะไร
แหม
ฮะ
ถ้ามึงอยากฟังแล้วล่ะก็
เป็นไงบ้างอะ
กูขอแนะนำ rare item
เอาละเอาละเดี๋ยวมึงยืนฟังกับกู มาไอ้หนูมา
เออ
เสียงดีมามา
ลูกแม่ลูกแม่
หนูไม่ทำอะไรผิดแล้วนะลุง
โดนตีแทนน้องเขา
ก็มันผิดหนูไม่ผิด
หนูผิดดิ
เอา
ผิดที่เกิดมา
อย่าให้เสียลูก
ผิดที่เกิดมาเสียงดีเนี่ยอะ
อย่าให้เสียชื่อลูกแม่ลูก
อีหนูเอาใจลุงเขาหน่อยลูก
ถ้าเกิดว่าไม่คิดว่าทำเพื่อลุงน่ะ ก็ทำเพื่อไอ้กบมันนะ
เออ
ท่านครับไอ้คนนี้
ตีกี่ที
ขอทีๆขอซอยๆเลยครับ ปับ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 
เฮ้ย ทีทีก็พอ
ก็นั่นแหละครับ
ซอย
ฉันจะตีเธอแล้วนะ
เนื้อแน่นตึบเลยกบเอ้ย
เออตูด
แม่
จำไว้
โอ๊ยแม่งมีกระเสาตอนท้ายด้วย
คุณนายก็ลูบหัวให้ผมที
สุดยอดเลยกบ
พอหรือยังคนเนี้ย
เอาขอทีครับขอที
เธอจำไว้ เธอจำไว้ เธอจำไว้
เจ็บแล้วนะ
จริงๆลุงเล่นได้มากกว่านี้เดี๋ยวลุงไม่กล้า
มึงเคิมอะไร พอแล้วลูก
โอเคโอเค
ของดีมีน้อย
พออีกคนหนึ่งได้ไหม
เอาสิลูก มึงอยากลองตัวไหน
ไอ้นี่เด็กไม่เคยแล้วอ้าวละ
อ่ะล่ะ
หนู ลิเกก็ไม่ค่อยร้องเนี่ยได้เวลาร้องแล้ว
ฉันร้องไม่
อ้าว
ฉันร้องไม่เป็นไงฉันเสียงไม่ดีไงฉันก็ไม่ค่อยร้องสิ
ฮะ ก็ใช้สีหน้าก็ได้
ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนะลุง
กัดฟันไว้เดี๋ยวลุงให้จิกแขนนะ จิกแขนลุงไว้จิกแขนลุงไว้เอางี้จิกหัวลุงเลยกว่า จิกเลย จิกไว้จิกไว้
มึงนี่จริงๆเลย
จิกไว้
ไอ้เติ้ล
ครับ
มึงจับตาดูให้ดี
ครับ
กูต้องเคี่ยนทุกคนในบ้าน
จิกอย่างนี้เนี่ยเห็นเต็มที่เลย จิกอย่างนี้
ไม่สะใจ
ตีเลยครับตีเลยครับ
ฉันจะตีนะ
เออ
โอ้ย เฮ้ย
ฉันจะตีนะ
โอ้ย
ฉันจะตีนะ
โอ้ย
โอ้ยไอ้หนู
จ้าลุง
มึงไม่มีอารมณ์อะไรเลย
ไอ้เติ้ล
ใครเขาบังคับมึงมาโดนเนี่ย
เติ้ล
ฉันไม่เคยลุง
บอกมันเอาเงินแล้วกลับร้านไปซะ
ฉันไม่เคย
ไม่เคยแล้วไม่เป็นไรไม่เคยก็ไม่เป็นไร เอา
น้อย
ระวังนะลูกไปนี่นะแต่ยังไงกันแล้วแต่พี่ยังติดใจเกียงลุง หลานลุงเอาทำไมนะ
นี่มัน
หลานไอเวน
เอาท่านครับอย่าตีเด็กเลยครับ หอมหลังทีได้ไหม
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
ยังไม่สาแก่ใจพี่เลย
โอ้ยลุงจังไร
มึงอยู่ใกล้กูดีแล้ว
โอ้
มึงเนี่ย
โอ้อย่ามาจิกกู ไปโดนตีนะ
พ่อจ๋า คุณน้อยขอโทษจ้า
ฉันจะลงโทษโรคเธอ
ไม่ได้ คุณอำนาจ ขอเถอะค่ะ ถ้าหากว่าจะลงโทษบุญน้อย
ทำไม
ตีวาสนาแทนลูกเถอะค่ะ
อ๋อสงสัยว่าอยากร้องมั่ง เสนอตัวเลย
กูก็อยากฟัง
เสนอตัวก่อนเลยอ่ะ
เนี่ย
มึงกับกูรู้ใจที่สุดกูก็อยากฟัง
เดี๋ยว มึงเนี่ย
เอ้าไหนๆก็แล้วรวมใจกันฟังเอา
อะ ตัว secret อีตัว
ไป
secret
ฉันจะสั่งสอนเธอ
ตัว secret ตัว secret มึง
เออกูรู้
ขออนุญาตได้ไหม
ขออนุญาตเรื่องอะไร
ได้ไหม
ถ่ายคลิป
ได้สิ
ไม่ได้ไง
ไม่ได้
เก็บหลักฐาน
เดี๋ยว
วาสนา ฉันต้องลงโทษเธอ วันนี้ฉันจะเฆี่ยนเธอ
กูว่าเขียนยันเช้าแน่ลักษณะเนี้ย
หยิบโทรศัพท์มาถ่ายเลยค่ะแม่
ฉันต้องลงโทษเธอต้องเฆี่ยนเธอวันนี้ ฉันจะตีเธอ แต่ถ้าเธอเจ็บ
เป็นยังไง
เธอห้ามร้อง
อ๋อ
เอาแค่กัดฟันก็พอ
เนี่ย ชอบซาดิส ชอบเก็บอาการ
คำไร
ชอบเก็บอาการ
คำไรน่ะ
สงสัยผนังบาง
<laughs> โอ้ไอ้กบไอ้ชิบหาย
กูเคยอยู่ห้องเช่า
อะไร ไอ้ห่าเอ้ย
ไอ้โอ้ชิบหายไม่มีฝ้า
กูนึกไม่ออกจนกระทั่งผนังบางน่ะ แอ่งเอ้ย ผนังปาก
เอาละ ฉันจะเฆี่ยนเธอแทนลูกเธอ เธอมันเลว
พอ
เธอมันชั่ว
พอแล้วจ้า
ยังไม่พออย่าเพิ่งเตะ อย่าเพิ่งส่งเสียงเตะ ไม่ไหวจริงเลยวะ
เธอไปสั่งสอนลูกเธอบ้าง
โอ้
ว่าอย่าทำแบบนี้
เออ ไม่ร้องสักแอะเลยอะ
โอ้ กูว่ามันเล็กกว่า
ไม้
ไม้มันเล็ก
ไม้
เอาอันนู้นมาอันใหญ่กว่า
เพื่อไอ้นี่ก็อยากเราเอาให้ร้องให้ได้อะ เปลี่ยนไม้ให้พวกให้
แหมมึงนี่นะ
เอา
มันเรื่องพวกนี้นี่นะ
มองตาแล้วพาอุลาไว้วัน มองกันแล้วพาให้วันหัวนม
มึง เฮ้ย
ไอ้เติ้ล
เฉยๆฮะ
เติ้ล
อะไร ว่าอะไร
นี่
ปรึกษาอีกแล้ว
อะ
นอนเอาหูแนบกำแพง
เอา ด้วยกัน ดีก็ดีมึงว่าดีกูก็ว่าดี
นี่ ลักษณะห้องข้างๆมันล่อกันเลย
วาสนา ฉันต้องลงโทษเธอเธอจำไว้
โอ้
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
แม่
หลินออกมาแล้วมันหลินออกมาแล้ว เดี๋ยวอาจารย์ไม่อยู่อะตี
โอ้ยกูเหนื่อยมาก
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เป็นนางเอกไม่ได้
เออ
แต่ลองดิ เอาดิ ก็นิดหน่อยนะเอางี้เอาแกโดนตีไปเดี๋ยวถ้าเกิดว่าคนดูเขาหาว่าเราเล่นเป็นสมจริงเดี๋ยวฉันร้องให้ เดี๋ยวฉันแกลงตีไปฉันร้องให้
อ้าว
แกแค่อาปากอะลิปปิ้งฉันแล้วกัน โอ้ย โอ้ย
นี่พวกมึงออกจากห้องเช่ากูไป
เป็นอะไร
ที่หายเขาออกกะมาไม่ได้หลับได้นอน
ไอ้กบไอ้หาที่ยิงพูดยิงชัดไอ้ชิบหาย
แม่ง เล่นเหมือนชีวิตจริงเป็นอะไรกับห้องเช่าอะ
ลงโทษวาสนา
เงียบเงียบเลยเงียบเลย
ถามจริงๆนะถามจากใจเลยทั้งหมดที่นั่งเนี่ยตอนเขาโดนตีแล้วเขาเจ็บเขาร้องเนี่ยมึงชอบใครมากสุดชอบเสียงใครมากสุด ไหนคนไหน
อีหนูลิเกเลิกไม่ต้องแกะเปีย
นี่
เป็นไง ของจริง
แม่พอจะขี่ฮาร์เลย์กลับบ้าน
เอาละเอาละเอาละ
คุณนึกภาพออกเลย
ความจริงมันก็คือความจริง
อีกจังไร มึงนี่ โอ้โห
ฮาเล่
นี่เล่นเรื่องอะไรกันเนี่ย
แล้วกูคิดไปยันเสียงฮาเล่เลยตับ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 
มึงจะโศกกันกี่โมงเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวโศกแล้วเนี่ย
พอแล้วเข้าเรื่องแม่มีอารมณ์แล้ว
นั่นน่ะ
ลงโทษวาสนาแทนลูกเถอะค่ะ
ได้เธอไม่ต้องมาท้าฉันหรอกนะฉันต้องสั่งสอนเธอ
โอ๊ย
เธอจะได้หลาบจำทีหน้าทีหลังไปสั่งสอนลูกเธอ
อีบุญน้อย
บุญน้อย เธอฟังฉันให้ดีนะ ถ้าแม่มึงยังมีบุญอยู่ แม่มึงก็รอด แต่ถ้าแม่มึงหมดบุญ แม่มึงเสียชีวิตมึงก็เอาไปตายนอกบ้านกูจะมาตายในบ้านกู
สมน้ำหน้า
ไม่ เป็นไรไม่ต้องร้องหลาน
เบาๆบ้างมึงอะ
ไม่ ต้องร้อง เอาถ่ายทำเหี้ยอะไรไอ้กบ
จ๋า
โทรศัพท์กูไอ้ชิบหาย
กูส่งแล้ว
แม่อย่าเป็นอะไรนะ
พาแม่ขึ้นไปนอนข้างบนก่อนลูกไปค่อยๆค่อยๆประคองค่อยๆพยุง